ครับวันนี้ผมพามาดูรถหรูของบอส ยี่สิบสาม คันครับที่เป็นของกลางตรงนี้แต่ละคันราคาไม่น้อยนะครับไปดูกันมีอะไรบ้าง นี่คันแรกเป็นสีเหลืองครับแมคคาเรน น่าจะเป็นแมคคาเรนนะครับคันนี้ โอ้จอดเรียงกันยาวเลยเห็นไหมฮะไปเลย คันนี้ก็หลายตังค์อันนี้ผมไม่แม่นเรื่องยี่ห้อครับ คันนี้เป็น เฟอร์รารี่สีแดงครับ
อื
แต่
ม
แต่ที่สะดุดตาเนี่ยคือคันนี้ครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นคันเดียวกับแสดงที่เขาใช้แสดงหนังเรื่อง จอห์นวิกฮะที่พระเอกคีนูรีฟใช้นะครับแต่ในหนังเป็นสีดำแล้วก็มีอีกหลายคันเลยครับดูแต่ละคันนะ โหหรูมากอันนี้อะไรครับเนี่ยช่างภาพอะไรเอ่ยนี่
อันนี้โปรเช่
ปอร์เช่นะผมอ่านไม่ออก
โปรเช่
นี่พี่ตู่เป็นช่างภาพครับอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็โปรเช่ครับผม
อันนี้ก็ปอร์เช่ อ๋อลูกของนี่อันเนี้ย
อันนี้โรลส์รอยครับ
โรลส์รอยนี่โหไม่ธรรมดานะครับคันนี้
โรลส์รอย
น่าจะแพงนะพี่ตู่นะ
น่าจะแพงคันนี้แพงมาก
อ๋อนี่มีคันหนึ่งที่สะดุดตา
เบนซ์
นี่ไม่เท่าไหร่นี่นี่เขาบอกว่าคันเนี้ย คันนี้แพงมากเลยพี่ตู่
คันนี้ก็โรลส์รอยครับ
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกอะไรพี่
นี่โรลส์รอย
โรลส์รอยหู ข้างบนก็มีโลโก้หมดเลย
อืม
ทั้งหมดยี่สิบสามคันนี่รวมมูลค่าหลายล้านบาทนะครับ ครับคนไหนที่ยัง ยังไม่มาแจ้งความหรือว่ามีผลกระทบเป็นผู้เสียหายก็มาที่กองปราบได้นะครับตอนนี้เขายังรับเรื่องอยู่ มาใช้สิทธิ์ของท่านนะครับ